ปีของรถนะคะ อย่างเช่น rate ผ่อนขั้นต่ำเลย จะเป็นอีโคคาร์เกียร์ธรรมดา ค่างวดจะอยู่ประมาณ 3,000 กว่าบาท 84 งวด 7 ปีนะคะ ดาวน์1,900เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเป็นรถเกียร์ออโต้รถเก๋งนะคะ เริ่มต้นที่ 4,000 บาทนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นกระบะนะคะอย่างประมาณนี้ก็จะ 5,000 กว่าบาทนะคะ อย่างโตโยต้ารีโวนี่เลยที่เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ลูกค้าดาวน์1,900ผ่อนงวด 5,000 กว่าบาทเท่านั้นแม็กใหม่ยางใหม่เราแถมให้นะคะ ลูกนี้ เราจัดโปรโมชั่นอยู่เลยลูกค้า
ลูกค้าอยากดูรุ่นไหน งวดประมาณเท่าไหร่แจ้งได้เลยนะคะ ทางเรามีรถหลายรุ่นหลายราคามากเลยนะคะ สามารถแจ้งเข้ามาได้เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ
ค่ะ ก็คือคุณลูกค้าบอกความต้องการเลยว่าอยากผ่อนเดือนเท่านี้เท่านี้ตั้งงบมาเลยนะคะ แต่ก็ rate ขั้นต่ำของทางร้านเราอย่างที่น้องตาลแจ้งนะคะ รถเก๋งเกียร์ธรรมดาค่างวดจะเริ่มต้นที่ 3,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้าได้รถปีใหม่เลย รถสวยอยู่แล้วนะคะกับเรานะคะ เพราะเรารับประกันหลังการขาย ถ้าเป็นรถเก๋งเกียร์ออโต้ค่างวดเริ่มต้น 4,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นรถกระบะอย่างเช่นคันนี้แม็กใหม่ยางใหม่โตโยต้ารีโวนะ Smart Cab นะคะ ลูกค้าเปิด cab ได้นะ ผ่อนงวดอยู่ 5,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง ดาวน์1,900นี่คือโปรโมชั่นของแถมของเราแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะลูกค้า อย่างคันนี้พ่อค้าแม่ค้าหรือชาวไร่ชาวสวนหาอยู่ เราติดคอกให้ด้วย คันนี้เป็น NP 300 Black Edition ปี 2017 เกียร์ธรรมดา ออปชั่นเยอะ คันนี้ผ่อนงวดอยู่ 6,000 กว่าบาทนะคะ แถมคอกให้ด้วยเลย เท่ๆล้นๆนะคะ ลูกค้า ดาวน์1,900นะคะ พ่อค้าแม่ค้าชาวไร่ชาวสวนเอาไปขนอ้อยขนมันทักด่วนเลยมีคันเดียวนะเนี่ย บอกเลยว่าดาวน์1,900แล้วออปชั่นน้องเยอะมากคุ้มค่าคุ้มราคานะคะ NP 300 Black Edition คันนี้นะคะหรือว่าจะเป็นประมาณนี้นะคะคันนี้รถใหม่มากลูกค้าเลขไมล์น้อยมากนะคะผ่อนงวด 5,000 กว่าบาทดาวน์1,900เป็น New Navara Cab นะคะ ลูกค้าล้อแม็กล้นๆเฉพาะล้อแม็กก็เกินแล้วค่ะ คุ้มแล้วค่ะลูกค้า ตัวนี้เปิด cab ได้สวยงามจริงๆนะคะ รอบตัวรถร้านเรานะคะเป็นรถคัดมาขายคุณลูกค้า ตัวถังเดิมเครื่องยนต์เดิมไม่มีย้อมแมวนี่คือ สภาพเดิมๆเราซื้อมาให้มาดูเลย เราไม่ได้เอาไปทำแบบว่าย้อมแมวมาแล้วมาจอดขายนะคะ นี่เราซื้อมาแบบนี้เนียบๆเลย ถ้าคุณลูกค้าทำสัญญาคันนี้ซื้อ